เพราะฉะนั้นเนี่ยในความจริงตรงนี้ผู้ประกอบการคนอื่นไม่พูดหรอกแต่เชอรี่พูด เพราะว่าเวลาที่เขาสามารถทำให้ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาทำไม่ได้เขาใครๆก็กลัวลิขสิทธิ์แบรนด์เหมือนอย่างลูกค้าเดินมาบอกเชอรี่ผลิตแบรนด์ให้หน่อยค่ะแล้วเชอรี่วิจัยกลิ่นแล้วลูกค้าเซ็นสัญญากับเชอรี่ว่ากลิ่นของลูกค้าเชอรี่ไม่สามารถเอาไปได้แล้วเชอรี่ยังเอาไปทำไปขายลูกค้าคนนั้นฟ้องเชอรี่นี่เชอรี่เชื่อว่าไม่มีใครอยากโดนลิขสิทธิ์แบรนด์อ่วมอรไทยแน่นอนมันน่ากลัวค่ะลิขสิทธิ์แบรนด์ไม่มีใครกล้าเสี่ยงค่ะเชอรี่คนคนหนึ่งไม่เสี่ยงค่ะไม่ไม่ไม่แกว่งเท้าเข้าไปหาคุกกี้แน่นอนเชอรี่ไม่เอาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะความเหมือนจึงถูกออกถอดออกไปแล้วแต่ละโรงงานที่คนขายน้ำหอมไปรับน้ำหอมมาเนี่ยก็ต้องดูว่าโรงงานแต่ละเจ้าที่ตัวเองไปรับมาเนี่ยถูกตัดความเหมือนช่วงของ top note หรือ middle note หรือ base note ด้วยนะคะแต่ส่วนมากเขาจะตัดความเหมือนช่วงท้ายค่ะช่วงท้ายของ base note ออกไปเพราะฉะนั้นนะคะการไม่เหมือนเหมือนแค่ไหนยังมีอีกปัจจัยหนึ่งค่ะถ้าสมมติเจ้าที่เอาน้ำหอมเข้ามาเป็นกลิ่นเทียบปุ๊บปรากฏว่าไปใส่น้ำมันก็เพื่อให้ได้กำไรเยอะขึ้นความเหมือนก็จะถอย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 ลงไปอีกนะคะ